ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ ปามี่ไอเดียนะครับ ก็ไม่ได้ลงคลิปมานานนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสนะครับ จะพาทุกคนนะครับมาดู เลื่อยชักไร้สายนะครับ นี่นะครับเลื่อย ชักไร้สายนะครับ ยี่ห้อนะครับ ทากิเทค น่าจะเป็นของ จีนนะครับตัวนี้ เล็กกว่าที่ผมคิดไว้นะครับ ซึ่ง จับถนัดมือ นะครับ ถือว่าดี ตรงนี้ก็จะเขียนเป็น BL นะครับ motor brushless นะครับ แล้วก็ตรงนี้ด้วย ก็จะมีแบตเตอรี่มาให้2ก้อนนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ทรงแบบ makita นะครับ ใช้งานร่วมกันได้นะครับ แบตก็จะประมาณ 3-4 แอมป์นะครับ ก็ผมไม่ได้แกะดูนะครับ แล้วก็จะมี ใบเลื่อยมาให้ทั้งหมดนะครับ 4 ใบนะครับ ใบตัดเหล็ก ใบตัดไม้ แล้วก็ตัดไม้ฟันหยาบ ตัวนี้2อันนะครับ 2 ใบ แล้วก็จะมีอะแดปเตอร์ชาร์จ1ตัวนะครับ ซึ่งผมไม่ได้เอามา ให้ดูนะครับ ยี่ห้อก็ ทากิเทคนะครับ ตัวนี้ รายละเอียดตัวเครื่องนะครับ ก็ 550 วัตต์นะครับ ตัวนี้ความเร็ว 3,000 รอบต่อนาทีนะครับ ช่วงชัก 25 มิลลิเมตรนะครับ ถ้าไปตัดลองดูแล้วนะครับ ชอบมากนะครับ ใช้ดีมากๆเลย เดี๋ยวผมจะลองใส่แบตให้ดู ลองมาฟังเสียงนะครับ ตัดมือเดียวได้นะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะลองชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับ 1.6 กิโลนะครับ เครื่องเปล่า ถ้ารวมแบตเตอรี่1ก้อนนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 2.2 กิโลนะครับ ก็ไม่หนักมาก คือผมเอาไปตัดลองดูแล้วนะครับ คือ ตัดนี้ ใช้งานมือเดียวนี้ได้นะครับ น้ำหนักกำลังดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็อยู่ที่ 6 ขีดนะครับ ลองดูอีกก้อนหนึ่ง ตัวนี้นะครับ 6 ขีดเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ก็รวมๆน่าจะประมาณแบตตัวนี้น่าจะประมาณ 4 แอมป์นะครับ 18 โวลต์ 4 แอมป์ คือ เลื่อยผม <coughs> ได้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ตัวนี้ ก็ ซื้อมาในช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ ส่วนท่านไหนอยากได้นะครับ ก็ไปลองไปหาดูนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ